ขั้นตอนของการฝึกจิตสู่การบรรลุธรรม คือหนึ่งฝึกกรรมฐาน สอง นำสู่สติปัฏฐานสี่ สาม เกิดโพชฌงค์และสี่ เกิด วิมุตติ ขั้นตอนแรกการฝึกกรรมฐานต้องเลือกมาหนึ่งกรรมฐานที่เราถนัดอาทิเช่นอานาปานสติกายคตาสติอุปสมานุสติหรือกสิณ หรืออื่นๆ แล้วก็นำกรรมฐานนั้นมาสู่ขั้นตอนที่สองคือฝึกลงสู่สติปัฏฐานทั้งสี่ สติปัฏฐานทั้งสี่ถ้าฝึกได้ถูกต้องจะเกิดโพชฌงค์คือองค์ธรรมที่จะนำไปสู่การตรัสรู้ นั่นแหละจะนำไปสู่วิมุตติคือการหลุดพ้น ซึ่งพระอาจารย์จะสอนแบบรัดสั้นง่ายเร็ว ในคอร์สสองวันเนี่ยแค่วันแรกจะพาทุกท่านถึงโพชฌงค์ แล้วไม่ใช่แค่โพชฌงค์จะฝึกให้ถึงฌานสี่ด้วย ใครสนใจจะมาเข้าคอร์สกับพระอาจารย์วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่วัดป่าอ้อเมืองอินจังหวัดเชียงราย หรือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายนที่วัดหนองลานราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งสองคอร์สเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเรียนตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เป็นคอร์สสติปัฏฐานฌานสี่ผู้สนใจสมัครก็เปิดไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนเข้ามาที่ แอส ไอ ซี เอ็ม หกสี่หก หรือถ้าใครสมัครไม่เป็นก็ไปเรียนได้เลยนะโยมนะเข้าไปเรียนตามเวลาที่แจ้งไว้ได้เลยการเรียนของพระอาจารย์มีบทพิสูจน์ว่าโยมเรียนแล้วต้องได้จริงไม่ใช่แค่เชื่อตามที่พระอาจารย์บอก